สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการรับมือในช่วงโควิด -19 ค่ะ วิธีที่หนึ่งสวมใส่แมส อ้าวทำไมไม่ใส่แมสล่ะ
ทำไมเหรอ
เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่ระบาดไง แล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่แมสด้วยนะหนึ่งจับตรงหูแมส แล้วก็ใส่ สองดึงสามดัดตรงจมูกให้พอดีกับจมูกของเรา แค่นี้เองง่ายไหม
ง่ายมากเลยแหละ
และอีกอย่างวิธีการถอดแมสนะ แนะนำให้ถอดแค่ข้างเดียว แล้วก็อย่าเอาไว้ตรงค้างด้วยล่ะ เดี๋ยวเชื้อโรคมันจะเข้าไป วิธีที่สองไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน
เฮ้ยมากินน้ำกันเถอะเฮ้ยเพื่อนถืออยู่พอดีเลยอ่ะอยากกินไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรกันน่ะกินน้ำไง
กินน้ำไง
อย่าลืมสิ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะ อย่าเพิ่งใช้สิ่งของร่วมกัน และอีกอย่างยืนเว้นระยะห่างหนึ่งถึงสองเมตรด้วยล่ะ
แล้วเราต้องเว้นระยะห่างกันกี่เมตรล่ะ
หนึ่งถึงสองเมตรไง โอเค แค่นี้เราก็ห่างไกลจากโควิด -19 แล้ว
โอเค โอเค
วิธีที่สามหมั่นล้างมือ
เฮ้ยพวกเรามากินอาหารกันไหม มาสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องมาล้างมือฆ่าเชื้อโรคก่อน
โอเค แล้วก็กินอาหารได้แล้ว
แค่นี้พวกเราก็ห่างไกลจากโควิด -19 แล้ว วิธีที่สี่หลีกเลี่ยงผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือนอกพื้นที่
เฮ้ย สวัสดี เพื่อนๆเรามาจากต่างประเทศเรานะ
เฮ้ย
เฮ้ยคิดถึง
หยุดก่อนถอยห่างมาเลยหนึ่งเมตร อย่าลืมสิเขาเดินทางมาจากนอกพื้นที่เขาเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่นะทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเขาเดินทางมาจากนอกพื้นที่ไง และอีกอย่างเธอควรไปพบผู้ใหญ่บ้านหรืออสมให้เขาคัดกรองเธอก่อนนะ แล้วถ้าเธอไข้ 37.5 ขึ้นไป ให้รีบไปพบแพทย์ แล้วเธอควรกักตัว 14 วันด้วยล่ะ
โอเค เดี๋ยวอีก 14 วันเจอกันนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
และสุดท้ายนี้เรามีวิธีป้องกันและรับมือจากโควิด -19 หนึ่งมาออกกำลังกายทุกวัน
สองใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สามกินร้อนสี่ใช้ช้อนกลางห้าล้างมือให้สะอาดหกเว้นระยะห่างและหลีกเลี่ยงจากกลุ่มเสี่ยง
ถ้าเราปฏิบัติตามดังนี้ เราจะห่างไกลจากโควิด -19 ขอบคุณครับ